วันนี้เราจะแกล้ง hunter ด้วยตัวอะไรดีนะ กูบอกเลยว่า ลองแน่นอน เอ้ย มันเกิดใกล้กันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย hunter อยู่ตรงนู้นนะ ผมเห็นอยู่ เหยื่อรายแรกของเราจะเป็นใครกันนะ แล้วทำไมวันนี้มีเอมม่าสองตัวเลยวะเนี่ย กูกวนตีนกวางเลยเหรอ มา ไอสัตว์ มึงชอบลุมกันนักใช่ไหม ขึ้นไปเลย โอเค ไม่โดนเว้ย อ๋อ กูว่าแล้วทำไมเมาส์กูมันแปลกๆ ไอ้เหี้ยทำไมเมาส์กูสายเป็นงี้น่ะ เก็บสายก่อนนะ อืม ตันโดน ตันโดน อะไร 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 โอ้โห เอออันนี้มึงมาถ่ายทอดสดเหรอ ไอสัตว์ไฟขนาดเนี้ย อืม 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 เดี๋ยว เดี๋ยวตันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวตันอีกรอบหนึ่ง ดึงดิ ดึงดิ อืม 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 โอเค รับได้แค่นี้นะ ขอบใจมากที่เอาลูกรักบีมให้กู ใช้หมดเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ย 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 กวาง โอเค เขาไม่ล่าผมนะ กูบอกเลยว่าอย่างมันนะตาเนี่ย เพื่อนล้มแล้ว อ้ายเดินคู่กันซะด้วย นี่ นี่ขนาดเดินคู่กันนะเนี่ย ได้แค่นี้เหรอ กูตันอีกรอบนึง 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 กวนตีน กวนตีน น่าจะได้เอื้อเรียบร้อย <laughs> กูตันกี่รอบวะเนี่ย ลูกเราพี่จะหมดแล้วอะ เฮ้ย แล้วทำไมเพื่อนมันปั่นช้าจังเลย โอ้โห ไม่มีใครปั่นเลย มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย ถ้ามึงไม่ปั่นไฟเราจะแพ้เอากันนะเนี่ย กูสากกวนตีนมันไปเยอะด้วย โอ้โห หลุมอยู่นี่ โอเค อ่าเขาวางกับดักตรงหลุมกูมีน้ำหอมไอสัตว์ ชิบหายแล้ว ผมโดนตีไปหนึ่งทีนะต้องมาจุกแถวๆนี้ เอ้ยไม่โดนด้วย โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยมัวแต่มันกู ก็จะแพ้เลยเพื่อนเอ้ย เรามาแกล้ง hunter อีกสักตากันไหม ซื้อลูกรักบี้เยอะๆเลยอะแล้วก็ชนรัวๆ <laughs> กูว่าร้องแน่เลยว่ะ หมายถึงกูเดี๋ยวร้องแน่เลยเฮียชนไม่โดน ดูกันนะว่าใครจะร้องระหว่างกูกับ hunter เอ้ยเอามีเพื่อนเน็ตกาก เดี๋ยวผมขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะ Task Manager จะดูว่าจอแม่งดำเพราะอะไร คือ หลายๆคนก็น่าจะเห็นว่าผมมีสองจอนะเว้ย อ่ะ มึงเตรียมตัวแพ้กันได้เลยเฮีย กูจะแกล้งเปลี่ยนมันนี่กัน เอ่อไอเดนนี่มันแดก แดกแรมพอสมควรเลยฮะ ซี พี ยู ไม่ค่อยแดกเท่าไหร่ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ซี พี ยู การ์ดจอก็ไม่ค่อยกิน เดี๋ยวว่างๆผม เอาไงดีนะ เอ่อ เราหยิบคาร์บอยมาดีไหมนะตานี้ผู้หญิงเยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า ไอ้ยา เอาไงฟรีเลน อ้าว อ้าวไอ้น้อง มึงพร้อมแกล้งยังมึงพร้อมแกล้งยัง ถ้าพร้อมแกล้งแล้วก็จัดไปสัตว์ จัดไปเฮีย กูบอกเลยร้องแน่นอนชนรัวๆมึงลองคิดดูถ้าสมมติเราหยิบ forward มาแปดตัวมันจะเกิดอะไรขึ้น กูบอกเลยว่าชนกันยับอะ ไม่ต้องเล่นไอ้เฮียแล้วก็ไม่มีใครปั่นด้วย อ่านายอีฟโดนไปแล้วโอ้ไม่ใช่ตัวกัน damage อุ้ยเกชากูชอบมากเลยอะ ตัวพุ่งๆแบบนี้ ล่าสาวน้อยนะ มึงแกล้งเด็กอุ๊ยมึงแกล้งเด็กเหรอเกชาเดี๋ยวมึงโดนกู รอแป๊บ มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย อ้าวโดนผลักอีก เฮ้ยอย่าห่างมากดิ กูกระแทกไม่ได้ อืมหนึ่งทีหนึ่งที <laughs> เอาไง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 จะเล่นต่อเปล่า หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที เออหนึ่งที อีกหนึ่งทีไหมอีกหนึ่งทีไหมเอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน วางไม้ก่อน โอ้ยโดนอะไรเฮียอ่ะกูไปจุกตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยแกคืออะไรต่อไปสินะ อ่าพุ่งไปแล้วอีกห้าวิ วางไม้ก่อน จุกไปเรื่อยๆนะ โอเคตรงนี้ไม่มีให้เล่นแล้วกูน่าจะโดน จะโดนหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่าจังหวะนี้จะโดนหรือเปล่า โอ้โหมีสิทธิ์โดนสูงมากเลยนะตรงนี้ สวน อืมโดนแล้วกู ไม่น่าสวนเลยเมื่อกี้นี้ กูบอกเลยว่ามันมากตานี้ เอ้ย มาช่วยกูกันหน่อย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้ลูกบอลเพื่อมาช่วยกูเลยเหรอ มีคนมาช่วยกูแล้วไอเวน ขอบคุณมากครับ สาวน้อยเอ้ยสาวน้อยรอดแล้วเป็นไงกูบอกแล้ว forward นี่สุดยอด กูบอกเลยว่าตัวที่แบบไม่มีการซีซีนี่แบบมึงลองทุกตัวเฮียเจอกูเข้าไปอะ ไม่มีใครไปช่วยนายอีฟเลยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน combo โดน combo ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน นายอีฟน่าจะบินนะ มึงลุมเหรอ มึงลุมเหรอ โดนกูแน่เฮีย ไอ้เฮียชนไม่โดนไอ้สัตว์ เออตีมาทีนึง อ้าวโอเคกูช่วยมึงไม่ได้ กูมีอีกลูกหนึ่งไอสัตว์ เอา ไปแล้วจ้า อืมกูมีอีกลูกหนึ่งกูมีอีกลูกหนึ่งเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อืม ไปแล้วจ้า ผมไปจริงแล้วจ้า ลูกบอลไม่มีให้เล่นแล้วจ้า มึงแบบมึงคิดว่าแบบกูจะแบบ กัน damage ได้หรอมึงดูเลือดกูดิเฮียให้มาทำไมเนี่ย เอ่อตอนนี้ที่สำคัญที่สุดน่าจะนี่นะ ปลานกมาปะเนี่ยมึงอะเอ้ย เอาเปล่าไกเช กลับก่อนไอสัตว์ โอเค เอ้ยมึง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 ไม่ช่วยเพื่อนเหรอเอาไอเชียนี่ กูก็นึกว่ามึงช่วยเพื่อนไอสัตว์ มึงบ้าปะเนี่ยกูก็นึกว่ามึงช่วยเพื่อน ดึงกูมาดึงกู ดึงกูดึงกูเอ้าเฮ้ย มึงกวนตีนเหรอเนี่ยมึงกวนตีนเหรอ ไอ้เฮียเดินผ่านกูเฉยเลยเฮ้ยว้าปะเนี่ย เฮ้ยตัวใครตัวมันไอสัตว์ ตัวใครตัวมัน ไอสัตว์เอ้ย วางเลยกู พังไม้แล้วเปลี่ยนที่ เร็ว เร็ว เร็วกว่านี้ คิริโตะคุง กูจะโดนทีมแล้ว โอเค กูยังรอดกูยังรอดกูยังรอดเอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน เอ้ยชิบหายแล้วดักคู่ เอ้ยไม่โดนเออโดนแล้วไอสัตว์ คุย กูพอกันทีกับการแกล้ง hunter อะไรเหี้ยกูจะเป็นสายปั่นวันนี้ เย็ดแม่ไม่มีใครปั่นเลย ไม่ใช่ไม่มีใครปั่นแต่พวกมึงแบบ กว่ามึงจะปั่นนี่คือพวกมึงกำลังจะตายกันหมดแล้วเหี้ยกูจะไม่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 ไปช่วยใครทางนั้นตานี้กูจะปล่อยให้เพื่อนตาย โอเค ได้อยู่ กูรีบปั่นเลย อ้าวลูก้าโดนคนแรกแล้ว เอ๊ะ ปาลงไปไหน ปั่นสบายใจชิวจังเลยเนาะเฮ้ยมึงมาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะเนี่ย กูอยากปั่นแบบสบายใจเฉิบไอ้พวกเหี้ย เฮ้ยกูบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูไอ้พวกเหี้ย น่าจะโดนนั่งนี้ ไปดีกว่า <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ดึง ปลาลงมาทางนี้ปะวะ มันมาทางนี้มันมาทางนี้ มึงต้องมาช่วยกูมึงจะไปไหน ไอ้เฮียนี่ กูนั่งเฟสสองอยู่มึงจะไปไหน เฮียนี่ ไปไหนน่ะเอ้าแล้วทำไมมึงไม่มาช่วยกูอ่ะ เอ้ย ไอ้เฮียทิ้งกูเลย กู ทิ้งกูเฉยเลย